สวัสดีค่ะเด็กๆ คราวนี้มาดูแนวข้อสอบเข้าม.1 ห้อง gifted ห้องเรียนพิเศษกันนะ ใน part นี้ครูจะพูดถึง part ที่มันเป็นเรื่องของส่วนหนึ่งของเรขาคณิตในเรื่องของพื้นที่แรเงา นักเรียนดูรูป เนี่ยถ้าเขาให้วงกลมมา4วง สมมุติว่าครูวงเท่ากันนะ <laughs> ครูวาดรูปได้อย่างเงี้ยทั้งนี้ <laughs> นะสมมุติว่าเท่ากันนะ มีวงกลมเนี่ยเท่ากัน4วง ให้หาพื้นที่แรเงาตรงเนี้ย ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยนักเรียนก็ต้องมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้าง พื้นที่วงกลม พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เขาบอกว่าวงกลมทั้ง4รูปมีรัศมีเท่ากัน บอกว่ามีรัศมีเท่ากันอ่ะให้ตรงนี้คือรัศมีก็คือจากจุดศูนย์กลางมายังเส้นรอบวงรัศมี นี่คือรัศมี อันนี้ก็รัศมีถูกไหม นี่ก็รัศมีถูกไหม นี่ก็รัศมี จากนี่มาก็ตรงนี้ก็รัศมี มาตรงนี้ก็ รัศมี มาตรงนี้ก็ รัศมี มาตรงนี้ก็ รัศมี นักเรียนเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม นักเรียนเห็นไหมว่า พอเชื่อมจุดศูนย์กลางวงกลมทั้ง4วงมาปั๊บเนี่ย นักเรียนจะได้รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส เนี่ยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีความยาวด้าน ตรงนี้ เท่ากับรัศมีบวกรัศมี รัศมีเขาบอกว่า7เป็นแค่7บวก7ก็คือ14เนี่ย ตรงนี้14ตรงนี้ก็14ใช่ไหม ก็หาพื้นที่แรเงาดูจากรูปนี่พอเชื่อมจุดอย่างนี้ปั๊บแนวคิดนะ พื้นที่แรเงา ง่ายมาก นักเรียนก็เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ ตั้ง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราเชื่อมจุดเมื่อกี้ตั้ง ลบด้วย นักเรียนดูตรงนี้ เห็นไหมว่าตรงนี้เป็น1ใน4ของวงกลม อันนี้1ส่วน อันนี้1ส่วน เป็นครึ่งวงกลมและนี่อีกครึ่งวงกลม นี่ก็2อันนี้ครึ่งหนึ่ง2อันนี้ครึ่งหนึ่ง2ครึ่งก็เท่ากับ1วงกลม เพราะฉะนั้นพื้นที่สีขาวๆตรงนี้ก็คือเท่ากับ1วงกลม อ้าว ง่ายมาก นักเรียนกล้าลบด้วย พื้นที่วงกลม แทนค่าสูตรไปเลย พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ด้านคูณด้าน ลบด้วยพื้นที่วงกลม พาย r กำลังสอง ด้านเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ แต่ละด้านก็คือเอา14คูณ14ลบด้วยพายคือ22ส่วน7รัศมีเท่าไหร่เอ่ย7คูณ7นี่ ตัดกันให้เรียบร้อยเลย14คูณ14ได้176ใช่ไหม ใช่ไหม14คูณ14 196ไม่ใช่176ลบด้วย7ตัด7 22คูณ7 22คูณ7ได้เท่าไหร่154ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ42จบไหม จบแล้วเรียบร้อยง่ายๆ พอมาดูโจทย์อีกโจทย์หนึ่งอันนี้ก็คือเขาเคยเป็นข้อสอบกิฟต์นะ อีกข้อหนึ่งข้อนี้ <laughs> จากรูปส่วนโค้งทุกเส้นเป็นส่วนโค้งวงกลมเนี่ยมีกี่รูปเนี่ย มีกี่รูปบริเวณที่แรงเงามีพื้นที่กี่หน่วย1ช่องก็เท่ากับ1หน่วยนะอันเนี้ย1หน่วย นี่1 1 2 3 4 5 6 7 7นะ ดูจากรูปจะหาพื้นที่เนี่ยพื้นที่วงกลมไม่ใช่พื้นที่ส่วนที่แรงเงาเนี่ย ให้นักเรียนแบ่งออกเป็นชิ้นๆแบ่งเป็นชิ้นๆ ตรงนี้เป็นรูปที่1ตรงนี้เป็นรูปที่2รูปนี้เป็นรูปที่3แล้วก็รูปนี้เป็นรูปที่4ไหม พื้นที่ทั้งหมดก็เลยเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ พื้นที่ส่วนที่แรงเงา ครูเขียนสั้นๆคือพอทอคือพื้นที่นะก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปที่1บวกกับรูปที่2บวกกับรูปที่3บวกกับรูปที่4นักเรียนจะเห็นว่า ทั้งรูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่4เป็นรูปครึ่งวงกลมหมดเลย ก็คือครึ่งวงกลมรูปที่1บวกกับครึ่งวงกลมรูปที่2บวกกับครึ่งวงกลมรูปที่3บวกกับครึ่งวงกลมรูปที่4ดูนะในรูปที่1รัศมี ของเขาเท่ากับ1หน่วย R1 เท่ากับ1หน่วย รัศมีของรูปที่2เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยเท่ากับ2หน่วย รัศมีของรูปที่3 1 2 3 4 5ของรูปที่3เท่ากับ5ส่วน2รัศมีของรูปที่4เท่ากับ1 2 3 3ส่วน2อ่ะ พื้นที่ครึ่งวงกลมสูตรว่าอะไร จากที่นักเรียนรู้พื้นที่วงกลมเท่ากับ พาย r กำลังสองถ้าครึ่งวงกลมก็พาย r กำลังสองส่วน2อ่ะ รูปที่1ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียน พาย r 1กำลัง2ส่วน2บวกด้วยรูปที่2ก็พาย r 2กำลัง2ส่วน2บวกด้วยรูปที่3ก็พาย r 3กำลัง2ส่วน2บวกกับรูปที่4ก็พาย r 4กำลัง2ส่วน2นักเรียนเห็นอะไรเหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันก็คือตรงนี้นักเรียนเห็นไหมพายส่วน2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 เป็นตัวร่วมดึงออกมาเลยใช้คุณสมบัติ อันนี้ก็คือใช้คุณสมบัติการกระจายมันกระจายอย่างนี้นักเรียนก็ดึงมาเป็นกลุ่มเลยก็เป็นพายส่วน2ตัวแรกก็เหลือ r 1กำลัง2บวกด้วย r 2กำลัง2บวกด้วย r 3กำลัง2บวกด้วย r 4 <laughs> กำลัง2อ่ะแทนค่าไป ดูซิว่าจะเท่ากับกี่พายให้ตอบเป็นพายเลยให้ตอบเป็นพายหน่วยเลยละกัน ตรงนี้เป็นพายส่วน2ฝึบ r 1ก็เท่ากับ1กำลัง2 r 2ก็2กำลัง2 r 3ก็3ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย r 4 5ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับเท่าไหร่นี้ พายส่วน2ตรงนี้เป็น1บวก4บวกด้วย9ส่วน4บวกด้วย25ส่วน4ปึ๊บ อ่ะเพิ่มกระดาษ พายส่วน2 1บวก4เป็น5 5บวกด้วย9ส่วน4บวกด้วย25ส่วน4ปึ๊บ เท่ากับเท่าไหร่พายส่วน2 9บวก25กลายเป็นเท่าไหร่นี่ ส่วน4เหมือนกัน9บวก25กลายเป็น9บวกกับ5เป็น4 34 34ส่วน4พายส่วน2 4 5 20 20บวกกับ34ส่วน4เท่ากับพายส่วน2ตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่นะ54ส่วน4อ่ะ พอมาถึงตรงนี้นักเรียน ไม่ต้องแทนพายกลับนะตอบเป็นพายหน่วยไปเลยละกัน นักเรียนก็จะได้ว่า54 54 54หารด้วย54หารด้วย2คูณ4 8ก็จะได้เป็น54พาย ส่วน8ซึ่งก็จะเท่ากับ 6.75 พาย หน่วย ตารางหน่วย เรียบร้อยแล้วค่ะ จบแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างของโจทย์ที่มันเป็นพื้นที่แรเงานะ โอเคไหมคะ เจอกันใน part ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ